การพัฒนานั้นไม่ควรจะเป็นแค่ถนนหรือคอนโดมิเนียม มันควรจะมี Facility ทางสังคมที่สนับสนุนการใช้งานของคนในพื้นที่ด้วย จะไม่ใช่แค่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ล้วนๆนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวิจิตรบุษบา มารมย์นะคะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองนะคะ ที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยอนาคตและนโยบายเมืองแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ คือเราหลักๆคือเราทำวิจัย แต่งานวิจัยเนี่ยเราต้องการที่จะให้เกิดการเอาไปใช้งานได้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำงานวิจัยทำข้อมูลเพื่อไปสนับสนุนนโยบาย หรือว่าสนับสนุนการทำงานจริงในระดับพื้นที่นะคะ เอ่อ เรื่องที่สองก็คือว่าเราไม่ใช่แค่ทำวิจัยแล้วจบไป เราทำงานเป็นเครือข่ายด้วยนะคะ เพราะว่าประเด็นที่เราทำเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเป็นประเด็นสากลนะคะ เราก็จะมีเครือข่ายระดับนานาชาติด้วยนะคะ คือประเด็นที่เราทำก็จะเป็นเรื่อง sustainability นะคะ ความยั่งยืนของเมือง หรือเรื่อง urban resilience เรื่อง climate change อย่างเงี้ยนะคะ ก็การทำงานเป็นเครือข่ายมันจะช่วยทำให้เราผลักดันงานให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะ ในระดับพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงให้เราไม่มีงานวิจัย เรามีเครือข่าย เราก็ทำประเด็นนี้ต่อเนื่อง ก็ถ้าตั้งมาทางการเนี่ยตั้งมาประมาณเกือบหกปีแล้วนะคะ แต่ว่างานหรือตัวข้อมูลที่เราทำสะสมมาเนี่ยน่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ โปรเจกต์ที่เราทำอยู่นะคะ ก็คืออยู่ภายใต้โครงการ Global Future City Program นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอังกฤษนะคะ คือ เอฟ ซี โอ นะคะ ทำร่วมกับบริษัทที่ปรึกษาที่อังกฤษนะคะ หลายบริษัทนะคะ แล้วก็ร่วมงานกับกทมนะคะ หลักๆก็คือว่าเราต้องการทำ ที โอ ดี หรือ Transit Oriented Development นะคะ ที่บางหว้าให้มันเป็น Equitable ที โอ ดี คือการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชนที่สนับสนุนให้มันเกิดการใช้งานที่มันเท่าเทียมได้ประโยชน์ทั้งคนในพื้นที่ และคนที่จะมาอยู่ใหม่หรือคนนอก คือแนวคิด ที โอ ดี เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ของประเทศไทยนะคะ จริงๆแล้วมีการเอามาใช้ในงานผังเมืองค่อนข้างมากนะคะ โดยหลักๆการเลยนี่ก็คือว่าสนับสนุนให้เมืองมันโตอย่างเป็นคอมแพคมากขึ้น เราไม่อยากให้เมืองมันโตอย่างกระจัดกระจายนะคะ สนับสนุนให้มีการวางแผนวางผัง การใช้พื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชนเนี่ยให้เป็นแบบผสมผสานหรือ mixed use ทั้งทางราบทางตั้งนะคะ แล้วก็ลดการเดินทางของคนโดยการใช้รถยนต์นะคะ ก็คือเอ่อสนับสนุนให้ใช้ขนส่งสาธารณะ แล้วก็มีเป็นจุดทรานสิตหลัก เพื่อเชื่อมในระบบการขนส่งในระดับชุมชนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถแดง รถเมล์รถจักรยานหรือการเดินนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของการเอ่อ สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาเมืองที่มันมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แล้วมันเกิดประโยชน์กับคนในระดับพื้นที่ด้วย ที โอ ดี เนี่ยจริงๆใช้สากลนะคะ แต่ถ้าถ้าเราอยากจะเห็นภาพในพื้นที่เมืองมากๆเลยเนี่ยเราอาจจะลองไปดูที่โตเกียว เราจะเห็นภาพว่าเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ เราขึ้นมาจากสถานีลงมาในสถานีเนี่ยเราทำทุกอย่างได้ในบริเวณรอบสถานีเลยนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าเออมีอาคารที่อยู่บริเวณรอบสถานีนั้นเนี่ยก็เป็นอาคารที่มีการใช้งานผสมผสาน มีห้างร้าน มีโรงแรม มีออฟฟิศ มี housing นะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะของคนทุกเพศทุกวัย การเคลื่อนไหวทุกแบบว่าจะลำบากหรือไม่ลำบาก ตรงนี้ค่ะเราจะเห็นเราจะเห็นตัวอย่างชัด คือ ที โอ ดี นะคะมันไม่ควรจะได้ประโยชน์แค่แค่ผู้ที่จะมาอยู่ใหม่ หรือว่าคนที่จะมาอยู่ตามคอนโดที่เกาะอยู่สถานีรถไฟฟ้านะคะ คนที่อยู่ในพื้นที่ควรจะได้ประโยชน์ อันที่หนึ่งทางตรงเนี่ยมันต้องเชื่อมต่อการเดินทางให้เขาเดินทางสะดวกขึ้น เพื่อไปจุดอื่นๆในนอกพื้นที่เขานะคะ แล้วควรจะจ่ายได้น้อยลงด้วย คือราคาถูกลงด้วย อันที่สองพอมันเกิดการพัฒนาจากภายนอกเข้ามา การพัฒนานั้นไม่ควรจะเป็นแค่ถนนหรือคอนโดมิเนียม มันควรจะมี facility ทางสังคมทางด้านอื่นๆ ที่สนับสนุนการใช้งานของคนในพื้นที่ด้วย แล้วก็ก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย จะไม่ใช่แค่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ล้วนๆนะคะ ตอนนี้ผังเมืองของไทยเนี่ยจริงๆจุดแข็งของเราเนี่ยส่วนตัวมองว่าเรามีเครื่องมือ ในเชิงของผังเมืองเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นจัดรูปจัดสรรผังเมืองระดับต่างๆนะคะตรงนี้เป็นจุดที่มันทำให้การ วงการผังเมืองเราเนี่ยคือก็พัฒนานะคะแต่ว่าจุดที่ยัง ต้องขอตั้งข้อสังเกตก็คือว่าในการใช้เครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันยังถูกใช้อาจจะไปคนละทิศละทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาเมืองภาพรวมที่มันให้ได้ทุกมิติไม่ใช่แค่ได้ถนนอย่างเดียวเนี่ยได้สิ่งแวดล้อมได้สังคมได้ housing ที่ดีด้วยเนี่ยมันยังไม่เห็นภาพถ้าเราสามารถเอาเครื่องมือที่มีหลากหลายเนี่ยมาใช้เป็นทิศทางได้เนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดการพัฒนาเมืองที่ดีขึ้น ถ้าเรามองผังเมืองนะคะเราอาจจะมองเฉพาะตัวผังเมืองก่อนก็คือผังเมืองปัจจุบันตอนนี้มันค่อนข้างมีลักษณะการการวางผังที่ค่อนข้างตายตัวเป็นผังสี่กำหนดโซนกันย่านชัดเจนนะคะแต่ว่าถ้าเราจะทำให้ตัวผังเมืองเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของคนที่จะมาอยู่ในอนาคตเนี่ยหรือแม้กระทั่งความต้องการของคนพฤติกรรมการบริโภคที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะต้องมีความแบบยืดหยุ่นขึ้นนะคะเราคิดว่าต้องใช้แนวคิด strategic urban planning เข้ามานะคะโดยประเด็น strategy เนี่ยคือหมายความว่าไม่ใช่แค่วางยุทธศาสตร์นะคะแต่ว่าเอาเข้ามาใช้จริงๆในการกำหนดเชิงพื้นที่คือประเด็นที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้สูงเนี่ยมันมีสามประเด็นมันต้องเอามาคิดว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละ character แต่ละโซนเป็นยังไงอันที่หนึ่งคือเรื่องที่อยู่อาศัยที่จ่ายไหว หรือจริงๆเราใช้ affordable housing นะคะว่าเราต้องมองภาพให้ออกอะว่าใครจะมาอยู่ในผังนั้นย่านนั้น แล้วเขาจ่ายไหวเท่าไหร่ แล้วเขาจะเป็นแรงงานให้เมืองถูกไหมคะ มันต้องมองมองเห็นภาพนั้นค่ะประเด็นที่สองคือเรื่อง climate change นะคะ คือ climate change คนส่วนใหญ่อาจจะยังมองเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าครองชีพของเราที่อยู่ในเมืองนะคะ อย่างเช่นยกประเด็นเรื่องของน้ำ ถ้าน้ำมีมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะ ในการวางผังเนี่ยมันต้องเห็นนะคะว่าใครจะมาอยู่ และจะต้องใช้น้ำอย่างไรใช้เท่าไหร่ นะคะ ถ้ามีการทำน้ำรีไซเคิลระบบหมุนเวียนเนี่ยมันก็จะลดทอนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในนะเรื่องของน้ำเรื่องทรัพยากรพวกนั้นด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นประเด็นเรื่องพลังงานถูกไหมคะ พลังงานก็คือว่าในในผังเมืองควรกำหนดว่าอาคารอะไรจะสร้างได้หรือสร้างไม่ได้จะต้องประหยัดพลังงานเท่าไหร่นะคะ เพื่อให้เกิดการวางผังที่มันเหมาะสมและรองรับไอ้การเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามภายนอกให้ได้ค่ะ ประเด็นที่สามก็จะเป็นเรื่องของ transportation เรื่องของการคมนาคมขนส่ง คือ ผังเมืองที่มันยืดหยุ่นขึ้นเนี่ยมันต้องสอดคล้องพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปนะคะ ปัจจุบันคนอาจจะไม่ค่อยอยากจะซื้อรถใช่ไหมคะ อาจจะอยากจะเดินเท้ามากหน่อย อาจจะอยากจะเอ่อใช้ระบบขนส่งอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะผังมันต้องพิจารณาเรื่องพวกนี้เข้ามานะคะ ว่าย่านนี้จะเน้นใช้อะไร การเดินทางแบบไหน แล้วถ้าสมมุติว่ารูปแบบการเดินทางมันเปลี่ยนไป หรือพลังงานที่จะมาใช้ในเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนไป ตัวผังก็ควรจะต้องเข้าใจ character ของคนที่จะมาอยู่ในในพื้นที่นั้นให้ได้อะค่ะ แล้วก็จะต้องกำหนดประเด็นนี้เอาไว้ว่าเออมันควรจะเป็นยังไงในเรื่องของการวางผังเมือง